ข่าวช็อกสำหรับคนไทยที่อยู่ในกรุงปารีสค่ะทุกคนล่าสุดนะคะ ที่แพรวพราวแสงทอง ไปทำการแสดงคอนเสิร์ต ตอนนี้วัดได้ลุกเป็นไฟค่ะ โอ้โห ทุกคนตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสนี้ทำให้หลายคนใจหายมากๆ กับประเด็นนี้นั่นเองค่ะ วัดวัดนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก แต่หลายๆคนทราบกันดีค่ะ ว่าเป็นวัดที่ทางแพรวพราวแสงทอง ได้มีการไปทำการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลอยู่ที่กรุงปารีสในไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยกับการสูญเสียในครั้งนี้ เพราะว่าเป็นแบบว่า เอิ่นได้ว่าเป็นศูนย์ร่วมยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยในต่างประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าต่างประเทศน่ะเป็นแบบว่าศาสนาอื่นไม่ใช่ศาสนาพุทธนะคะ ไม่มีวงไม่มีวัดแบบนี้ส่วนมากจะมีแต่โบสถ์มัสยิด แต่ก็มีตรงนี้แหละค่ะทุกคนที่เปิดเป็นวัดเป็นศูนย์ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ของทางคนไทยในกรุงปารีสฝรั่งเศสค่ะทุกคน คือก่อนหน้านี้นะคะได้มีการมาเห็นคือทางวัดเชตุพนกรุงปารีสนะคะ ได้มีการออกมาแจ้งข่าวบอกว่าในเมื่อวานเมื่อประมาณ 22:30 น.ค่ะทุกคนเกิดเหตุไฟไหม้อาคารของวัด เจ้าหน้าที่นะคะกำลังดำเนินการดับเพลิง พระสงฆ์ทุกรูปและฆราวาสทุกรูปปลอดภัยดีนั่นเองค่ะทุกคนตามนี้เลยค่ะ นี่คือภาพนะคะที่เป็นแบบว่าสภาพคือ ลุกเป็นไฟเลยจริงๆค่ะทุกคน งานนี้เองนะคะก็เห็นหลายๆเพจเอามาลง เพราะว่าเป็นวัดดังเลยจริงๆนะคะทุกคนคือมันเรียกว่าอะไรทุกคนเป็นวัดที่แบบว่า นี่ทุกคนวัดพระเชตุพนกรุงปารีสนะคะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาเวลา6 โมงเช้าน่ะยังมีไฟปะทุขึ้นมาอีกจุดนะคะทุกคนตรงหลังคาชั้น2เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงปฏิบัติหน้าที่จนขณะนี้ แต่ได้ถอนกำลังกลับแล้วบางส่วนตื่นเช้ามาทุกอย่างเปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนอนิจจังทุกขังอนัตตาค่ะก็มีหลายเพจออกมาขอแสดงความเสียใจด้วยแสดงความเป็นห่วงนะคะทุกคนเป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมากๆของวัดไทยในปารีสค่ะที่เกิดเหตุไฟไหม้เพิ่งเป็นข่าวไปสดๆหมาดๆเองแต่กลับกลายมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วล่าสุดเองนะคะทุกคนก็มันก็มีคนนั่นแหละไปโยงหาแพรวพราวแสงทองเอ่ยใดๆว่าทำไมคนอื่นไปเป็นชาติไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมแพรวพราวแสงทองไปถึงเกิดค่ะทุกคนเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดค่ะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องฉุลหุกนะคะทุกคนฉุกเฉินไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าทุกคนที่เหตุผลที่คนโยงเพราะว่าอะไรรู้ไหม วัน5 วันที่ผ่านมานะที่ว่าทางวงแพรวพราวแสงทองนะไปทำการแสดง เพจแพรวพราวแสงทองเองได้มีการโพสต์ไว้แบบนี้ค่ะทุกคน ปารีสต้องลุกเป็นไฟ ขีดเส้นใต้ปารีสต้องลุกเป็นไฟทำให้ทัวร์ไปลงแพรวพราวแสงทองอีกว่าอาถรรพ์จังเลยทำไมโพสต์เธอนี่มันอาถรรพ์จังเลยคนอื่นไปไม่เกิดอะไรขึ้นเธอไปวันเดียวเลยทำไมมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับแพรวพราวเลยนะคะขอพูดไว้ก่อนมันเป็นเรื่องที่มัน ฉุกเฉินไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่า ทำไมโพสต์แพรวพราวแสงทองเนี่ยเพจหลักของแพรวพราว PP Music Official เนี่ยไปโพสต์ขึ้นพาดหัวข้อเลยนะว่าปารีสต้องลุกเป็นไฟหมอลำแพรวพราวแสงทองยกเวทีมาให้ม่วนกันกลางเมืองน้ำหอมคอนเสิร์ตการกุศลบวกวันเข้าพรรษาอิ่มบุญอิ่มใจแถมม่วนหลายค่ะก็คือเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2525 ที่วัดพระเชตุพนกรุงปารีสค่ะทุกคน ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายๆคนเห็นแล้วก็ตกใจทำไมมันเหมาะเจาะขนาดนี้มันบังเอิญไปไหมนะคะที่แบบว่าแพรวพราวทำอะไรยิ่งเป็นแต่กระแสอยู่ยิ่งมาเจอกระแสแบบนี้อีกยิ่งเข้าไปอีกนะคะก็ ต้องบอกเลยว่าแพรวพราวรับจบแบบรับจบจริงๆเลยค่ะในเรื่องนี้เนาะพามาส่องคอมเมนต์นะคะทุกคนในเรื่องนี้คือต้องบอกเลยว่า มันทำไมทำไฟถึงลุกไปทำอะไรไหมปารีสต้องลุกเป็นไฟคือลุกเป็นไฟจริงๆปารีสต้องลุกเป็นไฟคนไปโฟกัสคำนั้นเยอะมากๆเนาะทุกคน ก็นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องขำๆนั่นแหละที่มันเหมาะเจาะกันเกินไป บ้างก็บอกว่าสงสารวัดจังบ้างก็บอกว่า สมพรปากเลยลุกเป็นไฟของแท้นะคะทุกคนเป็นเพราะหนุ่มปริศนาไปเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ยหรืออะไรสมพรปากเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคน ก็โยงสนั่นวัดวิวไปหาแพรวพราวแสงทองอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตลกขบขันไปนะคะแต่ก็ขอให้แบบว่าช่วงนี้น่าจะแบบว่า ต้องสร้างขึ้นมาใหม่เลยทุกคนไม่ก็ต้องมีการบูรณะขึ้นมาใหม่เชื่อว่ามันจะมีอะไรที่ไปช่วยเหลืออยู่ในตรงนั้นเพราะว่าคนไทยในกรุงปารีสก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะคนที่ไปแบบว่ามีสามีอยู่ต่างประเทศย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศวัดตรงนี้แหละคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตามที่สาวเนยบอกวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาก็พากันไปวัดนี้เยอะพอสมควรค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวพามาดูสักนิดนึงค่ะทุกคนสำหรับวัดพระเชตุพนนะคะวัดพระเชตุพนกรุงปารีสนะคะมีการอัปเดตอะไรอีกไหม วัดพระเชตุพน ทุกคนนี่หากันให้ดูเลยวัดพระเชตุพนอยู่ที่ กรุงปารีส เป็นวัดไทยนะคะวัดไทยอยู่ที่ต่างแดน ที่หลายคนเห็นแล้วก็ เข้ามาเคารพนับถือกันเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะก็ได้มีการไปเห็นแล้วเดี๋ยวจะแปะภาพวิดีโอประมวลความเสียหายให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะทุกคนนี่คือเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ ทุกคนเห็นหลังคานี้ไหมก็คือนี่แหละตรงที่มันไฟไหม้เนี่ยตรงหลังคาเอยใดๆนี่ทุกคน ไหม้หมดเลยอ่ะนี่ คนดู แล้วก็มีเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะทุกคนก็มีการเอามา ให้ดู นี่ค่ะ ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะยังไม่มีสาเหตุออกมาเลยว่าด้วยสาเหตุใดเมื่อคืนเนี่ยรถดับเพลิงก็มาเต็มเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีเมื่อคืนได้มีการถ่ายทอดสดด้วย ถ่ายทอดสดในเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้ก็ขอรายงานความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้ วัดพระเชตุพนกรุงปารีส เพลิงสงบบ้างแล้วนะเพราะว่า นอกนั้นก็อยู่ฝั่งชาเล่หมดก็เลย ไม่ได้รับผล
ทุกคน ต้องการน้ำดื่มด่วนนะคะก็ส่งกำลังใจกันไปรัวๆเลยค่ะทีเดียวยังไงก็สาวเนยก็ส่งกำลังใจไปด้วยนะคะทางวัดพระเชตุพนกรุงปารีสนั่นเองค่ะที่ได้เกิดเหตุการณ์อัคคีภัยในครั้งนี้ค่ะไม่เกี่ยวกับแพรวพราวนะคะทุกคนแต่แพรวพราวแสงทองดันไปโพสต์แบบนั้นมันก็เลยคนโยงไปหาแพรวพราวแสงทองว่าเป็นกาลกินีบอเอ่ยใดๆเยอะแยะมากมายเลยไปทำอะไรในวัดไหมใครไปทำอะไรโอ๊ยเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะทุกคนไปหาอ่านเอาคอมเมนต์ต้องบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเหมาะเจาะเกินไปไหมแพรวพราวแสงทองเพิ่งไปทำการแสดงเมื่อวันที่6กรกฎาคมที่ผ่านมาแค่ 5-6 วันตอนนี้ลุกเป็นไฟตามที่โพสต์แพรวพราวแสงทองว่าเลยค่ะ